สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนเนี่ยผมเราจะมาอัปเดตนะครับผมผลการแข่งขัน ดี พี ซี Dota กันต่อนะครับหลังจากที่เมื่อวานนะครับผมเราได้นำเสนอคู่ที่น่าสนใจกันไปนะครับผมมาวันนี้นะครับผมคู่ที่น่าสนใจของเมื่อวานก็จะมี บี แปด นะครับผมแพ้ให้กับ CIS Reject ไป ศูนย์ต่อสอง เกมนะครับอย่างที่ผมบอกไปครับผมทีมที่น่าจับตามองใน Division สอง ของโซน CIS นะครับผมก็คือทีมนี้แหละครับผมนะ CIS Reject ต่อมานะครับผมก็ยังคงอยู่ในโซน CIS นะครับผมก็เป็นปักแชมป์นะครับผมเอาชนะ เอ เอส เอ็ม Gambit ไปได้แบบสบายๆนะครับทีมโมนาโก Gambit แม่งแบบผมดูนะฮะผมดูเกือบทุกคู่นะครับผมคือแบบแม่งสู้ไม่ได้เลยเว้ยโมนาโกนะฮะแล้วก็อีกหนึ่งคู่นะครับผมก็เป็นเวอร์ตัสโปรครับผมหมีขาวครับแพ้ให้กับหมีแดงนะครับผมเป็นเฮลเรเซอร์นะครับอันนี้เป็นอะไรที่แบบน่าผิดหวังมากๆเลยนะครับสำหรับ Virtus Pro คือเปลี่ยนตัวผู้เล่นใหม่เนี่ยผมคิดว่าน่าจะทำได้ดีกว่านี้แต่ก็แบบเหมือนกับทีม ที เอ็น ซี นะครับผมคือเปลี่ยนตัวแล้วดูแล้ว line up ไม่ได้ดีกว่าชุดเดิมมากเท่าไหร่เลยนะครับก็ทำให้แพ้ไปหนึ่งต่อสองเกมนะครับผมแล้ววันนี้นะครับผมคู่ที่น่าสนใจนี่แทบจะไม่มีเลยนะครับสำหรับวันนี้เอาเป็นว่าเราจะยกยอดไปในวันพรุ่งนี้แล้วกันนะครับผมที่ทุนร่านะฮะจะเจอกับนิกมากาเล็กซี่นะครับผมแล้วก็ทีมลิควิดเจอกับทีม โอ จี นะครับสำหรับวันพรุ่งนี้นะครับคืออีกหนึ่งวันนะครับผมยังไม่ใช่ในคืนวันนี้นะครับโอเคยังไงก็กดไลค์กด Subscribe ติดตามกันด้วยนะครับเจอกันวันพรุ่งนี้สวัสดีจ้า